อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ขนมครกยกถาดสตอรี่กับไอเดียดีๆในการทำหน้าขนมครกค่ะ ในวันนี้เราจะนำหน้าต่างๆนะคะ มารวมกันนะคะ และให้ชื่อขนมครกของเราว่า หน้าขนมรวมฮิตค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการเผาเตาวอร์มเตากันก่อนนะคะ เริ่มกันเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เบ้าเช็ดนะคะ เช็ดให้ทั่วเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักครู่นะคะ แล้วก็ทำการหยอดแป้งค่ะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะหยอดแป้งเลยนะคะ จากนั้นจะทำการตะแคงนะคะ แล้วก็เพื่อให้แป้งไหลเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คือ นี้นี่นะคะอ้อก็ทำการหมุนตะแคงแบบนี้นะคะ ทุกคน อาจจะไม่เห็นในกล้องนะคะ แต่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ตามด้วยกะทิเลยค่ะ จากนั้นปิดฝาไว้สัก สองถึงสาม นาทีนะคะ ครบ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคะ จะเปิดฝาค่ะ เปิดฝาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้กะทิปูดบ้วมนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าขอบด้านนี้จะเริ่มมีสีเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการหมุนนะคะ หมุนเตาเพื่อให้ความร้อนกระจายโดยทั่วกันนะคะ นี่สลับกันนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวอ้อจะสลับ สลับเขาเรียกว่าสลับเปิดปิดฝาด้วยนะคะ นี่เพื่อให้กรอบนะคะ ก็จะจะปิดฝาด้วย นี่นะคะ ก็จะเปิดเปิดปิดปิดนะคะ ทุกคนนี่ก็เปิดเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ขนมครกของเราก็เริ่มสุกเหลืองกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการยกถาดเพื่อมาตกแต่งหน้าตากันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งกันค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาวัวทองของอ้อนะคะทุกคน เดี๋ยวจะหันไปให้ดู <laughs> รู้เหมือนวัวหรือเปล่านะ เหมือนวัวไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ นี่นี่หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเขานะคะ เป็นสีขาวแล้วก็เป็นลาย มีสีดำเป็นลายนะคะ มีปากนะคะ แล้วก็มีตา อันนี้เป็นตาของเขานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเขานะคะ ล้อมรอบด้วยฝอยทองนะคะ เป็นปีแห่งทองนะคะ เป็นวัวทองนั่นเอง นี่ ถ้าใครนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็เห็นว่าดี แล้วก็มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการสนับสนุนต้นอ้อคิทเช่นนะคะ ด้วยไฟล์เอกสารสูตรขนมครกยกถาดนะคะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมโทรมาที่ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ หรือว่า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สาม สี่ แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะคะ สำหรับใครที่อยากจะลองไปทำหน้าตาแบบนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ